มีนักบินหล่อๆข้างหน้านะครับผมโชว์ความสวยงาม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องสมาชิกทุกท่านพี่น้องชาวคนรักสีทุกท่าน ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับเดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาทำงานเฮลิคอปเตอร์นะครับตัวนี้เป็นไซส์ G70 นะครับผมตัวนี้เป็น Schweizer นะครับผม ตัวนี้จะเป็นงานที่ ติดตั้งเซต test บินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า พี่เจ้าของลำนะครับอยากจะทำเป็นโปรเจกต์นะครับผมก็คือจะทำเป็นหางมอเตอร์ brushless นะครับตอนนี้หางยังเป็นกลไกระบบสายพานอยู่เห็นไหมครับเวลาเราหมุน blade หลักนะครับหางจะหมุนตามแต่คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะดัดแปลงนะครับทำเป็นหางมอเตอร์ brushless นะครับผมซึ่ง พี่เจ้าของลำนะครับ ได้ สั่งงาน ตัวลำที่เป็นหาง brushless แล้ว ชอบนะครับผมก็เลย สอบถามมาทางผมว่าสามารถที่จะดัดแปลงได้ไหมนะครับผมก็ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการดัดแปลงนะครับผม นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา test บินกันนะครับผมหลังจากดัดแปลงแล้วว่าจะเป็นยังไงก็คือ พี่เจ้าของลำนะครับเล่นทั้งทุกแบบแล้วนะครับทั้งหางเพลาหางสายพานหาง brushless นะครับแล้วก็ถูกใจระบบหาง brushless ที่สุดเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับก็คือหางเขาจะนิ่งมากนะครับแล้วก็การดูแลเนี่ยมันจะง่ายสะดวกนะครับเห็นไหมครับมันจะไม่มีกลไกนะครับตัวนี้จะมีกลไกที่ชุดหางนะครับเป็นตัว นี่ครับ ใช้ servo กันหางดึงนะครับผมแล้วก็ระหว่างตรงนี้ก็จะมีกลไกสายพานถ้าเป็นระบบหางเพลาที่ใช้ bevel gear ก็จะเป็นเฟืองมันก็จะเป็น แท่งเพลาแล้วครับแล้วจะมี bevel gear ที่บริเวณหางใช่ไหมครับคราวนี้ก็คือถ้าเกิดว่าสมมุติถ้าเกิดว่าเป็นระบบเพลาถ้าเฟืองซี่หนึ่งล้มไปรอบหางก็จะไม่เสถียรตัวลำที่หางจะมีอาการเยอะมากนะครับผมซึ่งตัวเฟืองเนี่ยมันมีทั้งทางด้าน ข้างหน้านะครับแล้วก็ทางด้านข้างหลังนะครับไม่ว่าจะเป็น ระบบ สายพานหรือระบบเพลานะครับผมจะมีกลไกของมันอยู่หลายๆจุดรายละเอียดมันก็จะเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นระบบหาง brushless นะครับตัวกลไกทั้งหมดนี้ตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างหลังและชุดหางนะครับชุดสไลด์พิษหางพวกนี้จะไม่มีเลยนะครับ จะไม่มีเลยและเราก็ไม่ต้องใช้ servo กันหางด้วย นะครับเอาจริงๆก็คือมันจะใช้งบประมาณที่ถูกกว่าด้วยซ้ำไปนะครับผมแต่ว่ามันจะได้ประสิทธิภาพของหางที่ค่อนข้างนิ่งและก็ดูแลง่ายด้วยนะครับหางกลไกก็มีเสน่ห์ของหางกลไกแต่ก็มีข้อจำกัดของมันนะครับผมทุกอย่างก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะ ครับอันนี้คือผมแค่จะให้ พูดรวมๆให้เห็นข้อแตกต่างระหว่างหางกลไกกับหางที่เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ข้อดีข้อเสียก็ต่างกันนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็สามารถใช้บินได้หมดนะครับผม แต่เท่าที่บินมาอาการของหาง brushless เนี่ยจะถูกใจทั้ง เจ้าของลำลูกค้าหลาย ๆ ท่าน แล้วก็คนที่ test บินนะครับ ซึ่งก็คือตัวผมนะครับค่อนข้างถูกใจนะครับผมนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ทำการ เอาชุดกลไกออกไป แต่ว่าลำนี้จะยากนิดนึงเพราะว่าลำนี้มันต้องถอดชิ้นส่วนต่างๆ ออกที่ตัวลำหลักนะครับผม คือมัน จะไม่ใช่ระบบถอดตัวเฟรมในออกมาเฉยๆ อันนี้มันจะเป็นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะครับ ต้องถอดออกมาให้หมดเลย โอเคครับ แล้วค่อยๆรื้อหางเสร็จแล้วผมก็จะทำการ นะครับ ออกแบบชุดจับหางบริเวณด้านท้ายนี่นะครับ แล้วก็ติดตั้งมอเตอร์ brushless ลงไปนะครับผม โอเคครับ ส่วนสติกเกอร์ตรงนี้นะครับก็ทำการลอกออกนะครับ เพราะว่าสติกเกอร์ที่ติดมากับ blade นะครับ มันเวลาเราเล่นไปสักพักหนึ่งสติกเกอร์มันชอบอ้าออกนะครับ มันกระดก พอมันกระดกแล้วเสร็จเนี่ย มันก็จะเกิดแรงต้านที่ปลาย blade นะครับ ซึ่งมันไม่เท่ากันนะครับ ไอ้ข้างนี้กระดกเยอะ ข้างนี้กระดกน้อยนะครับ ผม ก็มีผล ผมเลยลอกออกไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันกระดก โอเค ลุยครับเพื่อนๆ ครับผมตอนนี้นะครับก็ทำการรื้อทุกอย่างออกมานะครับ เพื่อดัดแปลงนะครับ แก้ไขจุดต่างๆด้วยนะครับผม ก็โอเคนะครับนี่นะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ ประกอบกลับเข้าไปแล้วก็พร้อมกับการ เสียบ setting กล่อง เพราะว่าต้องตั้งค่าใหม่หมดเลย ก็คือต้องเป็นการเซตกล่อง H1 ใหม่หมดนะครับ นี่นะครับผมโอเคครับแล้วก็ปัญหาบางจุดที่ควรจะต้องแก้ไขก็แก้ไขไปให้เลยในทีเดียวครับ เพราะว่าไหนๆก็ต้องรื้อลำแล้วนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับผม ก็ลุยกันครับ ไป มาดูอาการบินกันนะครับ หลังจากการดัดแปลงนะครับเพื่อนๆว่าจะเป็นอย่างไร ครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการดัดแปลงนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้าไป เพราะว่าต้องเซตค่ากล่องใหม่หมดทุกอย่างนะครับผมเหมือนทำการเซตกล่องใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ เพราะระบบก็จะต้องเปลี่ยนเป็นระบบหาง brushless นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับผมใบแต่งด้วยนะครับ3 blade นะครับผมโอเคครับที่เหลือก็ไป test บินกันนะครับผม ลุยครับเพื่อนๆไปเจอกันที่สนามครับ
ทำอะไรอ่ะ GPS ครับ ไหนดู เดี๋ยวว่างเดี๋ยวมา
นี่ครับเพื่อนๆอาการก็ประมาณนี้เลยครับหลังจากดัดแปลงนะครับ modify นะครับผมดัดแปลงจากหางที่เป็นกลไกนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพานหรือหางเพลาก็แล้วแต่ดัดแปลงหางให้เป็น brushless นะครับอาการหางก็ประมาณนี้เลยครับวันนี้ก็มีลมนะครับเดี๋ยวผมจะหันหางแล้วปล่อยนะครับเพื่อเช็ค ปล่อยปุ๊บหยุดนะครับ ปล่อยปุ๊บหยุดนะครับผม เห็นไหมครับหางนิ่งมากๆแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ค stabilize นะครับโยกขวานะครับ ปล่อย ครับโยกซ้ายนะครับ ปล่อย เห็นไหมครับเดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังเนาะ เดินหน้านะครับ ปล่อย เห็นไหมครับ ขึ้นมานิดนึงเมื่อกี้เตี้ยไปหน่อยถอยหลังนะครับ ปล่อย โอเคครับผม อันนี้บินด้วยโหมดวงกลมนะครับซูมได้ซูมนะครับ มีนักบินหล่อๆข้างหน้านะครับผมโชว์ความสวยงาม นี่ครับผม นี่ครับอันนี้บินเป็นเลข8นะครับปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้บินด้วยเลข8นะครับ ปัดหางเองนะครับผม ลมแรงๆก็เล่นได้สบายๆนะครับผมเฮลิคอปเตอร์ติด GPS นะครับ เห็นไหมครับบินเป็นเลข8เอง สวยงามสไตล์ฮอสเกลนะครับ นี่ครับ ขึ้นได้นะครับสั่งเร่งเขาก็จะขึ้นไปข้างบนอีกนะครับเมื่อเราดีดกลับไปที่ normal เขาก็จะเบรกนะครับปึ๊บเห็นไหมครับเขาเบรกอยู่กับที่โอเค อันนี้เรามาบินด้วยมือของเราเองบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับผม นะครับ หางเป็น brushless เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ลำใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับโอเคครับผม จอดได้นะครับ เดี๋ยวผมไปจอดตรงนี้แล้วกันจะได้หญ้าเตี้ยๆหน่อยตรงนี้หญ้าสูงนะครับ ลงจอดได้ อันนี้สำหรับการลงจอดก็จะลงแบบนุ่มๆนะครับเพราะว่าผม set pitch ลบเอาไว้ให้ค่อนข้างน้อย พอลงจอดแล้วเราก็ตัดสวิตช์ปึ๊บ นี่ครับลงจอดนุ่มๆปลอดภัยปลอดภัย โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับ นี่นะครับดูนักบิน รอๆสองนายนะครับผมแล้วก็หางเป็น brushless คราวนี้ก็จะเป็นการ ดูแลที่ง่ายที่สุดตอนนี้นะครับ maintenance ดูแลค่อนข้างง่ายเลยนะครับเพราะว่าจะไม่มีกลไกยุ่งๆ หลายๆช่วงนะครับผม อุ้ยยุงกัด นี่ครับถ้าเป็นกลไกมันจะต้องคอย ระวังเรื่องลูกปืนความฝืดแล้วก็ข้อต่อนะครับผม servo นะครับอันนี้เราตัด servo ทิ้งไปนะครับจริงๆอ่ะใช้งบประมาณอ่ะประหยัดกว่าด้วยนะครับพูดถึงนะถ้าเราทำเป็นหาง brushless เพราะว่าอะไรครับ servo กันหางตัวหนึ่งนะครับที่มีขนาดใหญ่ใช้กับไซส์480 470นะครับลำนี้เป็น470นะ blade 360นะครับผม ก็ servo กันหางตัวหนึ่งก็ประมาณพันกว่าๆแล้วนะครับผมเอาแบบอันนี้เอาแบบเกรดกลางๆนะครับถ้าเกรดแพงๆก็จะยิ่งราคาสูงกว่านี้นะครับผมแต่อันนี้นะครับเราใช้การดัดแปลงนะครับผมเป็นหางมอเตอร์ brushless ก็จะตัดเรื่อง servo กันหางออกไปนกมาใกล้ๆเลย ครับตัดเรื่อง servo กันหางออกไปตัดเรื่องกลไกออกไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นระบบกลไกมันจะมีชุดลูกปืนนะครับทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็กลไกข้อต่อหัวบอลลิงต่างๆพวกนี้ที่มันสามารถที่จะ หลุดหลวมฝืดได้นะครับผมแต่พอเป็นมอเตอร์ brushless ก็จะประมาณนี้เลยครับเห็นไหมครับดูฝั่งนู้นนะครับลายสวยๆนะครับ นะครับมันก็จะตัดปัญหาเรื่องพวกนี้ไป ดูแลง่ายนะครับแล้วก็อาการบินนิ่งนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นหางกลไกถ้าเกิดสมมติว่ามันฝืดนะครับอาการที่หางก็จะเริ่มมีแล้วเพราะรอบหางจะไม่ค่อยได้นะครับผมอันนี้ก็คือแยกอิสระจากกันเห็นไหมครับถ้าเป็นระบบหางกลไกเฮดหมุนหางต้องหมุนตามถ้าชุดกลไกหางฝืด หลวมลูกปืนแตกจะมีอาการทันทีแต่เนี้ยแยกอิสระจากกันเพราะว่า ถูกคำนวณด้วยตัวกล่องนะครับในการปล่อยรอบมันก็เลยจะมีอาการหางที่ค่อนข้างดีแล้วก็การดูแลที่ง่ายนะครับผมโอเคก็จบนะครับงานดัดแปลงอาการบินก็นิ่งๆตามคลิปเลยครับเล่นได้ทุกโหมดนะครับปกติทุกอย่าง โอเคครับมาเล่น RC กันครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ